ท่านผู้ชมครับต้องถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆที่เรามีโอกาสลงพื้นที่ศึกษาดูงานเรื่องของโลจิสติกนะครับที่ฉงชิ่งผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญโลจิสติกในการเชื่อมจีนนะครับไปยังยุโรปด้วยเชื่อมไทยเชื่อมอาเซียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เจาะลึกรายละเอียดกันว่าเส้นทางสายนี้ทุกวันนี้ไปถึงไหนแล้วอนาคตไทยควรจะได้ประโยชน์อะไรจากเส้นทางนี้บ้างหรือไม่นะครับเมื่อเทียบกับในอดีตแล้วเป็นไงครับอาจารย์เคยมาที่ฉงชิ่ง20 ปีที่แล้วนะครับเป็นไงครับ
ใช่ครับก็ต้องยอมรับว่าฉงชิ่งก็เปลี่ยนไปมากนะครับ
ต่างกันยังไง ครับ ครับ
จากเดิมที่ 20 ปีที่แล้วที่ได้มีโอกาสมาฉงชิ่งครั้งแรกก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมาวันนี้
ครับ ครับ
ก็ได้เห็นว่าฉงชิ่งไปไกลจาก 20 ปีเนี่ยอย่างเรียกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ
ครับทำไมจีนเขาถึงไปได้ไกลขนาดนี้เร็วมากๆด้วยนะครับอย่างกับฉงชิ่งเมื่อก่อนเนี่ยความจริงพื้นที่เบ็ดเสร็จเขาบอกประมาณสัก 70% เป็นภูเขาด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่วันนี้สามารถที่จะแปลงภูเขาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นจุดศูนย์กลางในการขนส่งจิปาถะซึ่งก็ทำได้ยังไงทั้งที่เป็นภูเขาครับอาจารย์
ผมคิดว่าฉงชิ่งเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของจีน
โอ้
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2นะครับดังนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับทางจีนก็ได้มีการนำเอาทั้งคนเก่งๆนะครับหรือว่าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเอามาไว้ที่ฉงชิ่งแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
เมื่อสิ้นสุดสงครามเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านั้นบางส่วนก็ยัง คงอยู่ที่นี่อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเปรียบเสมือนอย่างต้นทุนนะครับในการที่ทำให้ฉงชิ่งเนี่ยมีโอกาสและก็การพัฒนาที่รวดเร็วกว่าเมืองอื่นๆที่อยู่ในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
ครับ ครับ ก็บอกเป็นความได้เปรียบเรื่องภูมิประเทศเนื่องจากเป็นภูเขาเป็นหุบเหวเนี่ยนะครับทำให้ญี่ปุ่นซึ่งโหมโจมตีจีนอย่างหนักในช่วงสงครามครั้งที่สองเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก
ครับ
เพราะฉะนั้น คนที่อยู่นอกพื้นที่ในต่างมณฑลก็เห็นว่าเอ๊ะนี่เป็นจุดได้เปรียบก็มีการย้ายถิ่นฐานเข้ามาที่นี่ค่อนข้างเยอะด้วยจากประสบการณ์โดยตรงที่อาจารย์ทำงานวิจัยเรื่องโลจิสติกด้วยอาจารย์ก็เคยส่งสินค้าจากไหนถึงไหนใช้เวลาประมาณไหนครับอาจารย์
ครับก็คือ
ครับ
ในการทดลองของเราเนี่ยนะครับเราได้ทดลองส่งสินค้าจากประเทศไทย
ครับ
นะครับ ผ่านรถไฟลาวจีนนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าเราเมืองที่เราไปเนี่ยความจริงจะเป็นที่เฉินตูซึ่งอยู่ข้างๆฉงชิ่ง
ใกล้กัน
นะครับหลักการเนี่ยจะเหมือนกันเนื่องจากว่าทั้งฉงชิ่งและเฉินตูเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นเมืองแฝดในการพัฒนาแล้วก็เป็นต้นทางของรถไฟจากจีนสู่ยุโรป
ครับ ครับ โอ้
นะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยฉงชิ่งจะมาก่อนเฉินตูนะครับนั่นก็คือเส้นทางรถไฟที่ชื่อว่าหยีซินโอนะฮะ
โอ้ครับที่มาก่อนเป็นเพราะว่าศักยภาพของฉงชิ่งเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกคือเป็นมหานคร
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดของจีนเลยนะครับ ปกติจีนก็มี4มหานครใช่ไหมครับ มีปักกิ่งใช่ไหมครับเซี่ยงไฮ้เทียนจินแล้วก็ฉงชิ่ง
ครับ
ฉงชิ่งนี่เกิดทีหลัง3เมืองก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับเกิดทีหลังแต่คำว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยอาจจะนับที่จำนวนประชากรก็แล้วกันนะฮะแต่
ครับ ประชากรด้วยก็ประมาณสัก32ล้านคน
ใช่ครับแต่ถ้าหากพูดถึงความเจริญหรืออะไรต่างๆแน่นอนว่าฉงชิ่งก็ยังสู้ไม่ได้กับปักกิ่งหรือว่าเซี่ยงไฮ้นะครับ
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งมีความเจริญที่สูงกว่านะครับ
ในเชิงพื้นที่เนี่ยใหญ่กว่าแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ของฉงชิ่งอาตีตัวเลขกลมๆนะครับ 82,000 กว่าตารางกิโลเมตร
ใช่ครับ
ซึ่งก็บอกว่าใหญ่กว่าประเทศยุโรปหลายประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวีเดนเดนมาร์กสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยฉงชิ่งใหญ่กว่าด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นข้อได้เปรียบเพราะฉะนั้นจุดนี้ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลจีนก็มองเห็น
ครับ
ก็พยายามใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ในการที่จะเขาเรียกติดต่อค้าขาย
ครับ
เส้นทางหลักๆที่ตอนนี้จีนเขาสามารถส่งออกสินค้าไปยังยุโรปเนี่ยเขามีกี่ด่านครับอาจารย์
ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีอยู่3ด่านสำคัญนะครับเราเรียกว่าเป็นด่านตะวันออกก็คือ
ครับ โอ้ครับ
ด่านแมนจูรีนะฮะจะอยู่ที่ มองโกเลียใน
โอ้ครับ
นะครับ ด่านที่2จะเป็นด่านตรงกลางนะครับก็คือขึ้นจากปักกิ่งนะครับไปผ่านมองโกเลียในแล้วก็ผ่านประเทศมองโกเลีย
โอ
แล้วเข้าสู่รัสเซียนะครับอันนี้คือ2ด่านดั้งเดิมที่จะเป็นลิงก์กับทรานไซบีเรียนี่มานานละแต่ 2ด่านนี้เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างไกล
้ ครับ โอ้ครับ โอ
ก็เลยเป็นที่มาของด่านที่3 นะครับก็คือด่านตะวันตกที่จะไปออกทางด่านอาราซันโข
้ ครับ อาราซันโก
ในซินเจียง
ซิเจียงอุยกูร์เนี่ยนะครับ
ซินเจียงอุยกูร์แล้วก็ไปผ่านคาซัคสถาน
โอ้ครับ นะ
รัสเซีย
ครับ
เบลารุสโปแลนด์แล้วก็เข้าสู่ประเทศเยอรมนีนะฮะ
โอ้เยอรมนี
ครับอันนี้เป็น
นี่คือเส้นทางที่อาจารย์ทดลองส่งสินค้าไปแล้วด้วย
ใช่ครับแล้วเส้นทางนี้เนี่ยเปิดขึ้นครั้งแรกในปีค.ศ.
ครับ
2011 โดยมีฉงชิ่งนี่แหละที่เป็นด่านในการส่งออกเส้นเชื่อมโยงกับยุโรป
ครับ โอ
เป็นครั้งแร้กนะครับ
เป็นครั้งแรกเลย
แล้วก็เส้นทางนี้แหละที่เมื่อกี้ผมเกริ่นนำชื่อว่าหยีซิโนหยีก็คือฉงชิ่ง
ครับ ครับ
ซินก็คือซินเจียง
โอ
โอก็คือโอโจหรือว่ายุโรปนะครับ
้ โอโจภาษาจีนยุโรปคือโอโจ
ใช่ครับใช่ครับ
สรุปว่าเส้นทางที่อาจารย์ทดสอบตลาดทดสอบมูลค่าทดสอบต้นทุนต่างๆเนี่ยเส้นทางสายนี้เป็นยังไงครับเมื่อเทียบกับเส้นทางอื่น
ในส่วนของระยะเวลาที่เราทดลองเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนที่เราได้รับข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็คือจากต้นทางในเฉินตูหรือว่าฉงชิ่งก็แล้วแต่เนี่ยไปถึงเยอรมันเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ
ครับ
12-15 วัน
ซึ่งเร็วกว่าทางเรือใช่ไหมครับ
เร็วกว่าทางเรือนะครับทางเรือเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ30 วัน
อันนี้ไม่ได้รวมในไทยจากลาวไม่ได้รวม
ไม่รวมนะฮะแต่อันนี้คือ
อ๋อ
เวลาที่เขาบอกเรานะฮะ
อ๋อครับ
แต่เวลาที่เราใช้จริงเนี่ยมากกว่านั้นเยอะ
เยอะเลยนะ
ต้องบอกงี้ สาเหตุก็เนื่องจากว่าอาจจะเป็นการทดลองที่ทำให้เราไปช้าอยู่2จุดนะครับจุดที่1ก็คือตอนที่อย่างที่เรียนเราตกลงเราใช้เฉินตูนะฮะ
ครับ ครับ
เราไปช้าอยู่เฉินตูอยู่ที่นั่นประมาณเกือบ20 วัน จอดเฉยๆเลย
ช้าเพราะ
หนึ่งก็คือรอขับเปลี่ยนขบวนรถอาจจะเรียกว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการ
อ่า
จองขบวนรถนะฮะ
อ๋อครับครับ
ก็เลยทำให้ขบวนรถที่เราเนี่ยต้องรออยู่นานนะครับ
อืม
อันที่2ด่านที่เราเลือกในการเดินทางเนี่ย
ครับ
นะครับอาราซันโคคือด่านที่เรากำหนดนะครับ
อ่า
ซึ่งความจริงเนี่ยถ้าหากเราไม่กำหนด
อือฮึ
ลักษณะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นทางที่อาจจะเร็วกว่านี้นะครับดังนั้นด้วยการรอ2อันนี้20 วัน
โอ้ ครับ อือฮึ
รอจุดที่2ก็คือไปรอที่โปแลนด์
โอ
ที่จะเข้าสู่สหภาพยุโรปนะครับเนื่องจากว่าสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยนะฮะมีความเข้าใจผิดว่าเป็นมีลักษณะของการมีเนื้อสัตว์หรืออะไรต่าง้ๆนะครับ
้ ครับ โอ ครับ อืม
ตรงนี้ก็เลยทำให้เรารอนานแต่ถ้าถามว่าระยะทางจากเฉินตูนะครับแล้วไปยัง
ครับ
สหภาพยุโรปเนี่ยอยู่ในระยะเวลาตามที่เขาบอกหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่
อ่า 12 วัน 12 วันนี้ได้
นะครับ
ครับ
ได้ใช่ครับ
เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเราไม่ติดขั้นตอนต่างๆเนี่ย ถ้าจะต้องทำใหม่จากหลังจากที่เรามีประสบการณ์ในการจัดการทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจะทำให้สั้นลงมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับเนื่องจากว่าเราออกจากประเทศไทยนะฮะแล้วก็ไปสุดที่ยุโรปถ้าหากไม่ติดอะไรเลยเนี่ย
ครับ อืม
เรามั่นใจว่า20กว่าวันเราสามารถขนส่งจากไทยถึงยุโรปซึ่งก็จะเร็วกว่าทางเรือ
เอาแล้วต้นทุนแล้วครับผมว่าคนคงสนใจต้นทุนอย่างขนาดไหน
ต้นทุนเนี่ยยอมรับว่า
ครับ อ่า
แพงกว่ากันเยอะนะฮะ
โอ้เหรอฮะ
แพงกว่ากันประมาณ5เท่า
ห้าเท่า
นะครับ ราคาอยู่ประมาณทางเรือเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,500 USD
ต่ อหนึ่งคอนเทนเนอร์
ต่อ 1คอนเทนเนอร์แต่ทางรถไฟรอบนี้เราทดลองอยู่ที่ 9,500 แพงกว่ากันเยอะเลย
อ่าครับ โอ้โห <laughs> ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะฮะการทดลองดังกล่าวเนี่ยเราทำขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกให้ประเทศอย่าลืมว่า
อ๋อครับ
ตอนนี้การขนส่งผ่านทะเลแดงหรือว่าคลองซูเอซหรืออะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นช่องทางที่มีความอันตราย
อือฮึอือฮึ ครับ มีความเสี่ยง
นะครับ ใช่ครับมีความเสี่ยงเนื่องจากภาวะความไม่แน่นอน
อืม ใช่ใช่ทางการเมืองด้วยภูมิรัฐศาสตร์ด้วย
ในเชิงของสงครามอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้เส้นทางเดินเรือไปยุโรปตอนนี้ต้องไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮป
อืม ครับ โอ
นะครั้บที่แอฟริกาใต้แล้วก็อ้อมไป
ครับแอฟริกาใช่ ครับ
มหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะ
อืมฮึอืม
ซึ่งพอดูจากตรงนี้เนี่ยเวลาก็ใช้มากขึ้น
โอ
และต้น้ทุนก็พอๆกันกลับกลายเป็นว่ารถไฟเนี่ยแหละ ในสถานการณ์ลักษณะนี้
โอ
การมาร้ถไฟก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าด้วยซ้ำไป
ถ้าในสถานการณ์ปกติ ทางเรือ
ก็ยังเลือกทางเรือ
ก็ถือว่าต้นทุนต่ำกว่า
ใช่ครับผมมองใน2ประเด็นก็แล้วกันนะครับหนึ่งก็คือเส้นทางรถไฟจีนยุโรปเนี่ย
ครับ อืมฮึ
ความจริงแล้วเป็นเส้นทางที่มีศักยภาพสำหรับการที่สินค้าไทยจะเข้าสู่
ยุโรป
เอเชียกลาง
เอเชียกลางด้วยอ๋อครับ
ครับ เพราะทุกวันนี้การที่จะส่งสินค้าเข้าเอเชียกลางเนี่ยเราก็ต้องไปทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ครับ ใช่
แล้วเข้าไปทางตุรกีเลยแต่แล้วก็เป็น inland เข้าไปดังนั้นถ้ามาทางนี้จะใกล้กว่าเยอะข้อที่2เนี่ยก็คือเรามองว่า
ครับ อืม
แม้ว่าราคาตรงนี้เนี่ย
อ่า
จะสูงนะฮะแต่ว่าถ้าหากมีการเจรจาต่อรอง
ครับ อือฮึ
ระหว่างรัฐต่อรัฐ
ครับ
แล้วก็ทำให้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีการขนส่งแบบปกติ
อ่า
คือมีการขนส่งไปมาระหว่างกัน
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยต้นทุนก็จะต่ำลง
ใช่ใช่ใช่
นะครับซึ่งก็น่าจะมีโอกาสที่จะต่ำลงจนกระทั่งถึงจุดที่เรียกว่า
ครับ
ด้วยเวลาขนส่งที่สั้นกว่า แล้วต้นทุนในลักษณะที่พอจะยอมรับได้
อืม ครับ
ก็จะมีสินค้าบางประเภทที่เหมาะที่จะมาส่งในเส้นทางนี้
ครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานอาจจะเรียกว่าเป็นศูนย์ขนส่งโลจิสติกส์ระดับสากล inland ในจีนเนี่ยนะครับที่ฉงชิ่งเนี่ยผมว่าน่าทึ่งมากนะ
ความจริงผมได้มีโอกาสเห็น
ความเปลี่ยนแปลง
แผนตัวนี้ของเขา
อ๋อ
เรียกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเขาคิดจะทำอะไร
โอ้เหรอฮะ
ในวันนี้เขาก็สานฝันตรงนั้นจนเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
แม้แต่เส้นทางรถไฟจีนลาวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับคือ
20 กว่าปีที่แล้วเหมือนกัน
20 ปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับคือ
โอ้ครับ
20 ปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
จะอยู่ในช่วงของแผน 5 ปีฉบับที่ 10 ของจีนตอนนี้ฉบับที่
อืม ครับครับ
14 นะครับผมเห็นแผนรถไฟ ที่จีนจะลงมายังอาเซียนเนี่ย
ครับ
ความจริงเขาก็ไม่ได้ระบุว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟจีนลาวแต่เขามี3 ช่องทาง
โอ้ ทางเลือก
3 ทางเลือกคือจีนลาวจีนเวียดนามกัมพูชาแล้วไทย
อ่า ครับ อืม
และเส้นที่ 3 ก็คือจีนพม่าแล้วก็เข้ามาสู่ที่ไทยคือทุกเส้นทางจะมาจบที่ไทย
มาที่ไทยโอ
นะครับอันนี้เป็นแผนที่เขาคิดมานานละ
้ ครับ
แต่ท้ายที่สุดเขาก็เลือกเส้นจีนลาวแล้วจะมารอเข้าไทยในขณะที่ฉงชิ่งเนี่ยวันนี้ที่เราไปดูเราจะเห็นเป็นเหมืองมังกรถ้าเราดูตัวที่ตวัดไปทางขวาก่อน
ใช่ ที่หาง
นะครับก็จะเป็นจากฉงชิ่งแล้วไปออกที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อครับ อ่า โอ้
โดยใช้แม่น้ำแยงซี
ครับ
นะครับ20 ปีที่แล้วเขาสร้างเขื่อนสามผา
ใช่ใช่
นะครับเพื่อทำให้เรือใหญ่เรือเดินสมุทรมาวิ่งในแม่น้ำได้
อ่า ครับ
อันนี้เป็นเส้นที่1นะครับ
อืม
ส่วนเส้นต่อมาก็คือเส้นรถไฟ
ครับ
จีนยุโรปที่เป็นเหมือนกับตั้วตวัดไปทางหัวมังกรก็คือ 2011 ก็ได้ดำเนินการตามหัวนั้น
โอ เป็นหัวมังกรเลยนะ อ๋อ โอ้ครับ ครับ อืมฮึ
ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่ตวัดลงมาทางใต้นะครับก็เป็นยุทธศาสตร์ที่จีนเรียกว่าเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเล
ครับ อ่า
เพื่อต่อเชื่อมกับเส้นทางสายไหมทางบก
ครับ
ก็จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมลงมายังภูมิภาคอาเซียนของเรา
อืมฮึ
โดยอาศัยท่าเรือชินโจว
ชินโจ
ซึ่งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอ่าวเป่ยปู้หรือที่คนไทยรู้จักในนามอ่าวตังเกีย
ครับ อ่าทางเกียร์
นะครับ
ครับ
เป็นท่าเรือในการรับสินค้าจากอาเซียนแล้วต่อด้วยรถไฟ
อืมฮึ โอ้
เชื่อมมายังฉงชิ่งจากนั้นฉงชิ่งก็ไปยังยุโรปเขาใช้เวลาที่เขาฝันไว้
ครับ
20 ปีแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรม
มันเหมือนจะมีโปรเจกต์อีกเยอะแยะมากมายไหมครับที่จะขยายไปทั่วทั้งจากจีนไป
ครับ
อาเซียนไปยุโรปเยอะมากมันมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมฮะ
หลักๆนี่คือโครงข่ายหลักที่เขาได้วางไว้นะฮะแต่แน่นอนเขาก็จะต้องมี
โครงข่าย ครับ
Facility
ครับ
อื่นๆเสริมนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของนโยบายในเรื่องของพวกเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็น
ครับ อ่า
ทดลองต่างๆนะครับอย่างเช่นผ้มทำเรื่อง
โอ
cross border e-commerce เนี่ย
ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมี free zone สำหรับ e-commerce
อืม
ตั้งอยู่ที่ฉงชิ่งด้วยนะครับเพื่อรองรับว่าสินค้าจากยุโรป
ครับ อือฮึ
ก็มาอยู่ใน fulfillment center ที่ฉงชิ่ง
ครับอือฮึ
สินค้าจากจีนที่จะบุกยุโรปก็ไปอยู่ใน fulfillment center เมืองปลายทางที่
อืม
โปแลนด์นะครับเขาก็จะมีการวาง regulation ที่จะส่งเสริมพวกนี้
ครับ ครับ นะ
ยังไม่นับรวมการบินนะครับเส้นทางการบิน
โอ้การบินด้วย
ที่ฉงชิ่งที่มีถึง3สนามบิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วใกล้ๆฉงชิ่งก็คือมณฑลเสฉวนก็ขยายมีอีก2สนามบินใหญ่ๆ
อ่า โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยเขามองถึงการเป็นฮับที่ครบวงจรจริงๆ
ครับ อืม ฮะเห็นอาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่าที่นี่ดูจะสนใจสิงคโปร์เป็นพิเศษด้วย
ประเทศกลุ่มอาเซียนเนี่ยสิงคโปร์ก็น่าจะเป็นปลายทางที่จีนมองเห็นนะครับจีนเนี่ยพูดถึงบ่อยในเชิงที่ว่าการขนส่งจากมหาสมุทรแปซิฟิกไปยังอินเดียเนี่ย
ครับ โอ้ใช่ใช่ นะฮะ อ่า
จะต้องไปอ้อมช่องแคบมะละกาหรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยการสร้าง option หรือว่าทางเลือกที่จะลดการพึ่งพา
ครับ
ช่องเส้นทางการขนส่งใดขนส่งหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของเขา
อ่าอ่า อืม
โดยเฉพาะยิ่งมหานครฉงชิ่งที่ไม่มีทางออกทะเล
ใช่อยู่ไกลทะเลมาก
ก่อนหน้านี้ต้องจะขนส่งจะไปยุโรปต้องไปอ้อมช่องแคบเหล่านั้น
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
ก็เลยมองถึงการวางยุทธศาสตร์ในการเชื่อมกับสิงคโปร์
ครับ อันนี้เป็นประเด็นเลยนะครับเพราะมีคนพูดถึงแลนด์บริดจ์ขึ้นมาทันที
ผมคิดว่าเป็นสาเหตุหลักที่เขาทำไมต้องมีรถไฟลาวจีนกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ไปที่สิงคโปร์
อื ม
นะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าเขามองเห็นถึงข้อด้อยของการที่เขาต้อง
อืมอืม
แล่นเรือจากมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วไปช่องแคบมะละกา
ใช่
แล้วก็ออกไปมหาสมุทรอินเดียหรือว่าในทางกลับกั้นตรงนี้ดังนั้นเขามีความพยายามอย่างต่อเนื่อง
โอ อืมฮึ
ที่จะลงมาอย่างภูมิภาคอาเซียนของเราทางบกนะครับ
ครับ อ่าอ่า
ซึ่งแน่นอนไทยเราเนี่ยแหละคือจุดที่ยังไงเขาก็ต้องผ่าน
ครับ
นะครับคุณจะไปสิงคโปร์ทางถนนโดยไม่ผ่านไทยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ดังนั้นแลนด์บริดจ์ที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะด้วยกลยุทธ์หรือกลวิธีไหนนะครับก็คือการที่จีนมองถึงที่จะเชื่อมทางรถไฟหรือจะทางถนนลงมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมฮึ ครับ อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็สามารถออกไปยังมหาสมุทรอินเดียได้
โอ
อันนี้คือสิ่งที่เขามอง
้ คือไม่ต้องอ้อมทะเลแล้ว
ครับ
ตัดตรงมาจากลาวเข้ามานี่คาดหวังอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีท่าเรือหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เขาออกไปยังมหาสมุทรอินเดียได้โดยตรง
ครับ โอ
อันนี้ก็คือ้ เรียกว่าตัด ช่องแคบมะละกาออกไป
อืมฮึ
ตรงนี้แหละที่จีนเขามองว่าเป็นทางเลือก
ครับ โอ้ครับมาครั้งนี้มีบรรดาผู้บริหารทั้งสภาอุตสาหกรรมก็มานักธุรกิจทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็มากันหมดนะครับ
ครับ
คนที่เชี่ยวชาญเรื่องโลจิสติกส์ก็มาด้วยเนี่ยครับที่ฉงชิ่งเนี่ยเขาเห็นรูทางอะไรบ้างหรือยังได้คุยกันบ้างยังครับ
ครับ รอบนี้ที่มาส่วนใหญ่จะเป็นจากสภาอุตสาหกรรม
ครับ อืม
แห่งประเทศไทยที่เป็นกลุ่มงานทางด้านโลจิสติกส์นะฮะ
ครับ อืมฮึอืมฮึ
ดังนั้น ผู้ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องการมามองถึง
ครับ
ศักยภาพของ มหานครฉงชิ่งในการที่จะเป็นฮับในส่วนของเชื่อมโยงสินค้าที่จะมาจากอาเซียน
อ๋อ ครับ อ่า
นะครับและมาต่อที่ท่าเรือชินโจวแล้วก็มาที่ฉงชิ่งเนี่ยแล้วเพื่อจะออกไปยังยุโรป
ครับ ครับ ครับ
เป็นความเห็นพ้องต้องกันในเชิงของสถานการณ์ปัจจุบันนี้ว่าเราเห็นแล้วล่ะว่า
อืม ครับ
การที่เราจะขนส่งสินค้าไปยังยุโรปผ่านช่องทางเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ย
อืม
มันเริ่มมีความไม่แน่นอนสูง
ใช่ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการทางด้านสายงานโลจิสติกส์จำนวนหนึ่งก็มองเห็นว่าการมองหาทางเลือก
ครับ โอ
นะครับเพื่
้ครับ
อ กลับไปทำการบ้านรวมไปถึง
อืมฮึอืมฮึ
สะท้อนไปยังหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
นะฮะ
ครับ
น่าจะเป็นสิ่งจำเป็นและก็เป็นทางที่เราจะต้องรีบทำ
โอ้
เราไม่อยากตกใจเหมือนอย่างตอนที่รถไฟลาวจีน
ครับ อ่า
ที่เราไม่ได้เตรียมตัวดีพออยู่ดีๆรถไฟก็เสร็จนะ
ใช่ <laughs> เรายังไม่ถึงไหนเลย
แล้วเราก็มาหาวิธีการ
อืมฮึอืมฮึ
จัดการกับบริหารจัดการเรื่องนั้นกันแต่ตอนนี้ผมคิด้ว่าเป็นสิ่งที่เราพยายามเตรียมตัวล่วงหน้า
โอ ครับ
นะครับเพื่อรองรับกับสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนของภูมิรัฐศาสตร์โลก
อืม โอ้
ว่าฉงชิ่งเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นอุตสาหกรรม
ครับ อืม
หนักทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ที่ใหญ่ที่สุดของจีนมาตั้งแต่ในอดีต
ครับ ครับ
รถจักรยานยนต์เป็นสินค้าขึ้นชื่อของเขาตั้งแต่ในอดีตละนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับอืม
ยังไม่นับรวมอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชิ้นส่วน
อืมฮึ ครับ
คอมพิวเตอร์หรือว่าทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ
อ่า
ซึ่งฉงชิ่งก็เป็นแหล่งผลิตสำคัญที่มีบริษัททั้งชั้นนำทั้งในจีนและต่างประเทศเนี่ยมาตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก
ครับ ใช่ใช่ใช่ ของอเมริกาก็มี Apple ก็มีสาขาที่นี่นะ
ใช่ครับรวมไปถึงนโยบายของจีนที่ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วที่เราเรียกว่า Go West Policy
อ่าครับ
ที่ต้องการเอาความเจริญจากทางตะวันออกเนี่ยย้ายมาอยู่ทางตะวันตก
ใช่
จึงเกิด การส่งเสริมให้การย้ายฐานการผลิต
ครับ
นะครับย้ายเข้ามาทางภาคตะวันตกเฉียงใต้เป็นจำนวนมาก
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าฉงชิ่งก็เป็นเป้าหมายหลักๆของบริษัทใหญ่ๆเหล่านั้นที่จะย้ายมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับ
ครับก่อนหน้านี้ อัตราการเจริญเติบโตของฉงชิ่งเองเนี่ยเขาบอกว่าในช่วง10-20 ปีที่ผ่านมาก็ 10%เหมือนกันนะ
ค่าเฉลี่ยการเติบโตของจีนเนี่ย
ครับ
ฉงชิ่งจะเหนือกว่าค่าเฉลี่ยซะเป็นส่วนใหญ่
อ่า ครับครับ
นั่นก็แสดงว่าเขาโตเร็วกว่าที่อื่น
อืมฮึ
ในประเทศจีน
ครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าฉงชิ่งมีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างทันทีที่เราออกจากสนามบินเนี่ยเราจะเห็นแท็กซี่สีเหลืองนะครับเหมือนที่นิวยอร์กเลยนะครับ
นะครับ อ๋อ ครับ
ก็บอกภาพนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพที่ทำให้ฉงชิ่งเป็นที่รู้จักของคนอเมริกันยุโรป มีคนดูใน
อ๋อ
TikTok แล้วก็มีอะไรให้รถไฟที่วิ่งผ่านตึก
ใช่
เป็นตึกที่สูงหลายชั้นนะครับ
ครับ
รถไฟนี่ เรียกว่าวิ่งทะลุตึกออกมาเลย
ครับก็เป็นเสน่ห์ของฉงชิ่ง
คราวนี้เรามีโอกาสไปดูจุดที่สองแม่น้ำมาเจอกัน
เป็นต้นน้ำของแม่น้ำแยงซีก็แล้วกันที่เป็นถ้าเปรียบไปก็เหมือนมาแถวปากน้ำโพนะเป็นต้นน้ำก็คือแม่น้ำมาบรรจบกันแล้วก็
ตรงนี้ ครับ อ๋อครับ บรรจบกันตรงนี้ ครับ อืม
นับว่าตรงนี้เป็นต้นน้ำของแม่น้ำแยงซีที่จะไหลลงไป
อ๋อครับ
นะครับเป็นจุด
ครับ
ชมวิวสำคัญ
ใช่สวยงาม
นะครับของที่ฉงชิ่ง
เห็นมีเรือสำราญจอดอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
เรือพวกนี้ก็คือล่องตามแม่น้ำแยงซีด้วย
มีด้วยเนื่องจากว่าแม่น้ำแยงซีอย่างที่มีการสร้างเขื่อนสามผา
ส่วนหนึ่ง ใช่ใช่
ที่ทำให้
ครับ
เรือขนาดใหญ่สามารถล่อง้ในแม่น้ำแยงซีได้
โอ โอ้อันนี้ชัดเจนมากเพราะว่าตรงจุดที่บรรจบกันระหว่างสองแม่น้ำเนี่ยนะครับจะมีคลิปพิพิธภัณฑ์เขื่อนสามผา
ครับ ครับ
ใหญ่โตมากนะครับตอนกลางคืนเนี่ยแต่ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยโอ้โหแสงสี ผมว่าหลายเมืองของจีนเขาแข่งกันนะเมืองไหนที่มีแม่น้ำเนี่ยเรื่องของแสงสีแข่งกัน
ครับ
ดูเดือดทุกเมือง สวยงามมากเลย
ใช่ครับ ซึ่งถ้าใครเป็นสาย ในแนวของ
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวหรือว่าชอบดูในเรื่องของสงครามโลกนะฮะผมก็แนะนำว่าฉงชิ่งก็มี
ครับ อ่า ครับ
หอ นิทรรศการนะครับที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกที่น่าสนใจนะครับในจีนผมไปดูมา2ที่
ครับ อ่า
ที่ดูแล้วรู้สึกว่า
ครับสะเทือนใจด้วย
สะเทือนใจนะครับ
น่าสนใจด้วย
ก็คือฉงชิ่งแล้วก็ที่นานจิงนะฮะ
ครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่สมัยญี่ปุ่นเข้ามายึดครองบุกเข้ามาในจีนนะครับที่ถนนคนเดินเนี่ยโอ้โหผมดูตึกรามบ้านช่องตึกราฟ้าเยอะมากนะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ ครับ
คนท่องเที่ยวก็ถือว่าคนในท้องถิ่นเองทั้งจากต่างมณฑลมากันเยอะมาก
ใช่ครับก็วันนี้ที่เราไปกันเนี่ยความจริงตรงอนุสาวรีย์ที่เราเห็นก็คือเจี๋ยฟั่งเปย
ครับ ครับ อ่า อ๋อเหรอ
หรือว่าอนุสาวรีย์ปลดปล่อยหมายถึงว่าก็เป็นอนุสาวรีย์ที่แสดงถึงวันที่
อ๋อ อืม
คอมมิวนิสต์นะครับได้เข้ามาปลดปล่อยฉงชิ่ง
โอ
เมื่อปี 1949 ซึ่ง
้
20 ปีที่แล้วที่
ครับ อืม
เขาพาผมมาถนนคนเดิน
โอ
ก็คือจุดนี้แหละ
้
ความแตกต่างก็คือตึกต่างๆที่มีมากขึ้นหนาแน่นขึ้น
อ๋อ และยังสร้างไม่หยุดเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวสินค้าที่ไฮเทคมากขึ้นนะครับ
ครับอืม ใช่ใช่
อันนี้เป็นทุกที่ของถนนคนเดินจีน
ครับ มันมีข้อความก็บอกว่าเป็นศูนย์รวมของตึกระฟ้าแนวระนาบ ที่นี่เยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะเห็นจากภาพก็ชัดเจนว่าโอ้โหฉงชิ่งไปไกลมาก
อืม ครับ
ส่งออกสินค้าทางรถไฟจากไทยเข้าลาวไปจีนสู่เอเชียกลางและยุโรปนั้นแสดงให้เห็นว่ายังมีทางเลือกอยู่อีกมากมายนะครับ แต่ถ้าจะถามเรื่องอาหารการกินแล้วคนจีนเขาตัดสินใจเข้าร้านอาหารไทยด้วยเหตุผลอะไรจับเจ้าเมืองจีนอีกสักครู่ครับ